สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องต้องตา surakaset อีกแล้วนะคะ วันนี้ทางร้านเรานะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาแนะนำให้กันถึง 2 ตัวเลยค่ะ เป็นที่รู้ดีกันนะคะว่าทุกบ้านทุกสถานที่เนี่ยต้องมีน้องหนูมารบกวนอย่างแน่นอนค่ะ ทางบริษัทจึงเล็งเห็นว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีเหมาะกับทุกบ้านอย่างแน่นอนค่ะ นั่นก็คือยากำจัดหนูนะคะจากาอาค่ะ1ซองแบบนี้นะคะ บรรจุ 10 กรัมนะคะ วิธีใช้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแกะซองแล้วก็โรยหรือทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันกำจัดหนูได้อย่างแน่นอนค่ะ ตัวที่2นะคะนั่นก็คือไอด้าค่ะกำจัดมดแมลงสาบปลวกแมลงต่างๆได้นะคะ เอาไปโรยที่ช่องประตูหรือทางเดินของมดที่มีอยู่ในบ้านนะคะ สามารถกำจัดได้แน่นอนนะคะ ทิ้งไว้แค่ 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็กวาดเก็บให้เรียบร้อย มดและแมลงก็จะไม่มีแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนสามารถสอบถามมาทาง Facebook หรือ LINE ของร้านเราได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ